เรียกได้ว่ากระแสวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยของเรานะครับ ก็ยังแรงต่อเนื่องนะครับ หลังจากที่จบทัวร์นาเมนต์นะครับเอเชียนเกมที่คว้าเหรียญทองแดงมาได้นะครับ แล้วก็ต่อไปนะครับก็จะเป็นการแข่งขันลีกนะครับ ซึ่งตัวนักกีฬาของทีมชาติไทยของเรานะครับ ก็ได้เข้าร่วมนะครับลีกต่างๆนะครับ เป็นลีกชั้นนำของเอเชียนะครับ โดยเฉพาะเราไปดูนะครับ พรพรรณ เกิดปราชญ์นะครับ ที่ได้เข้าร่วมทีม IBK Altos นะครับ เป็น kovo-league นะครับของเกาหลีใต้ แล้วก็ 2 ผู้เล่นทีมชาติไทยนะครับ ก็เข้าสู่ kovo-league เช่นเดียวกันนะครับ ก็คือธนัชชาสุขสดนะครับ ก็คือเข้าทีมไฮพาสนะครับ แล้วก็วิภาวีศรีทองที่ฟอร์มโดดเด่นเอามากๆนะครับในช่วงหลังนะครับ ก็เข้าร่วมทีมนะครับ ฮุนไดแคปิตอลนะครับ ซึ่งหลังจากที่ตัวแทนนะครับของทวีปเอเชียของเรานะครับ เป็นการดราฟเข้าทีมทั้ง 3 คนนะครับ ลีกเกาหลีใต้นะครับ ก็ได้ผู้เล่นของทีมชาติไทยนะครับ ผู้เล่นต่างๆนะครับ ต่างตื่นเต้นเอามากมายนะครับ ที่ผู้เล่นระดับเวิลด์คลาสนะครับ โดยเฉพาะพรพรรณ เกิดปราชญ์ที่มีลีลาการเซตบอลนะครับที่แพรวๆนะครับของทีมชาติไทย แล้วก็สไตล์การเล่นที่โดดเด่นนะครับ โดยเราไปดูความคิดเห็นนะครับของแฟนๆวอลเลย์บอลชาวเกาหลีใต้นะครับ ที่ได้พรพรรณเข้าร่วมทีม IBK Altos นะครับ โดยความคิดเห็นแรกนะครับ เขาบอกว่าเขาเป็นนักเซตที่ยอดเยี่ยมนะครับ จุดๆนะครับ สู้ๆนะครับ แล้วก็มีความคิดเห็นต่อไปนะครับ เขาบอกว่าฮะ ร่างกายของเธอแข็งแกร่งนะครับ พอๆกับผู้ชายนะครับ ฮ่าฮ่าฮ่าชอบนะครับ ความคิดเห็นถัดไปนะครับ ไม่ใช่ทีมที่ฉันเชียร์นะครับ ฉันรักทีมนี้แล้วก็สนับสนุนโค้ชนะครับ ซึงจูฮีจินแล้วก็ซอยองนะครับ เราขอส่งกำลังใจแล้วก็ความรักให้กับพรพุนนะครับ ซึ่งตอนนี้ Google นะครับเขาก็แปลมาจากภาษาเกาหลีนะครับ โดยคนเกาหลีเนี่ยเขาอาจจะเรียกพรพรรณว่านะครับพรพุนนะครับ ซึ่งตามภาษาเกาหลีนั่นเองนะครับ ที่มานะครับเป็นผู้เซตในครั้งนี้นะครับสำหรับความท้าทายอันแรงกล้าของเขานะครับ ว้าวนะครับ ความคิดเห็นถัดไปนะครับ ขอขอบคุณสำหรับการต้อนรับนะครับ อย่างอบอุ่นของผู้เล่นชาวไทยของเรานะครับ ความคิดเห็นถัดไปนะครับ ผู้เล่น IBK น่ารักจังเลยนะ ขอบคุณที่ต้อนรับพวกเราเข้าสู่นะครับ รักพรพุนนะครับ อันนี้เป็นภาษานะครับที่น่ารักนะครับที่แฟนๆเกาหลีใต้นะครับ เขาได้แสดงความคิดเห็นเข้ามานะครับ ความคิดเห็นถัดไปนะครับ พวกเขาบอกว่านะครับผู้เล่นนะครับคนนี้เก่งมากนะครับ สนามอยู่ในเมืองฮวาซองนะครับ หวังว่าคนไทยในเกาหลีก็จะมาอุดหนุนกันเยอะๆนะครับ ก็ในช่วงนี้นะครับเป็นลักษณะของแฟนๆวอลเลย์บอลนั่นเองนะครับ ถ้ามีผู้เล่นของทีมชาติไทยเข้าไปอยู่ร่วมนะครับทีม IBK นะครับ แฟนๆคนไทยเนี่ยก็จะเข้าไปติดตามแล้วก็รับชมช่องทางนะครับ เพื่อเชียร์นักกีฬาของไทยอย่างแน่นอนนะครับ ความคิดเห็นถัดไปนะครับพรพุนนะครับมาดีจริงๆนะฮะแต่ผมคิดว่าเราต้องทำงานได้ดีกับผู้เล่นเกาหลีนะครับเพราะว่าสไตล์เกาหลีและก็ไทยเนี่ยแตกต่างกันมากนะครับหวังว่ามันจะเข้ากันได้ดีนะครับความคิดเห็นถัดไปนะครับ ฉันรอดูว่าวอลเลย์บอล IBK นะครับจะเป็นสไตล์ไหนนะครับซึ่งการที่จะได้พรพรรณเข้ามาเนี่ย การที่ ได้สไตล์การเล่นแบบไทยๆเข้ามาก็อาจจะมีบอลสูงนะครับโดยซึ่งวันนี้เนี่ยโค้ชเขาก็บอกว่านะครับ จะให้พรพรรณเนี่ยเล่นแบบสไตล์ของตัวเองไปเลยนะครับให้อิสระในการเล่นนะครับเพราะฉะนั้นเราจะเห็นฟอร์มของ IBK เนี่ยเป็นแบบใหม่ก็เป็นได้นะครับซึ่งในทีม IBK เนี่ยก็จะมีทีมชาติเกาหลีนะครับก็คือคิมฮีจินนะครับซึ่งเป็นบีหลังของทีมชาติเกาหลีแล้วก็ซังพโยจุนนะครับซึ่งเป็นหัวเสานะครับ ความคิดเห็นต่อไปนะฮะขอบคุณที่ร่วมทีมกับเรานะครับ ความคิดเห็นถัดไปนะครับ ขอบคุณ IBK Altos นะครับ TV ความคิดเห็นถัดไปนะครับแม้ว่าคุณจะเล่นได้ถึง5เซตนะครับในแต่ละเกมแต่พลังและความอดทนของคุณนั้นก็ยังเป็นเช่นนั้นนะครับดูเหมือนพิเศษนะอันนี้ดูเหมือนว่าความคิดเห็นนี้นะก็จะชื่นชมพรพรรณนะครับในพลังของเกมนะครับถ้าเกมไหนที่เล่น5เซตเนี่ย ทีมชาติไทยของเราก็รู้สึกว่าจะเอาชนะ ทีมที่เล่น5เซตด้วยกันเนี่ยบ่อยมากๆนะฮะโดยแมตช์นะที่เป็นความทรงจำดีๆนะครับก็คือคัดโอลิมปิกเนี่ยเจอกับทีมโปแลนด์นะครับซึ่งภายใน5เซตเนี่ยทีมชาติไทยก็สามารถเอาชนะไปได้นะครับความคิดเห็นถัดไปนะฮะ เขาเป็นผู้เล่นที่ผมรอคอยจริงๆนะครับปีนี้หวังว่าจะติด3อันดับแรกนะครับของลีกเกาหลีใต้นะครับ ความคิดเห็นถัดไปนะครับขอขอบคุณสโมสรฮวังโยซองน้ำ IBK Industry Bank เอาตอดนะครับใครเลือกผู้เล่นทีมชาติไทยนะครับคนไทยนะครับหรือทีมชาติไทยเนี่ยจะคอยสนับสนุนคุณต่อไปนะครับ ความคิดเห็นถัดไปนะฮะ อ้าวทำไมพูดไทยไม่ได้ฉันดีใจมากที่ได้พบคุณนะฤดูกาลนี้เรามาวิ่งด้วยกันนะยินดีต้อนรับนะครับ ความคิดเห็นถัดไปนะครับ ยินดีต้อนรับสู่พรพุนนะมันเย็นๆนะ ผู้เล่นที่น่ารักนะครับ ความคิดเห็นถัดไปนะครับ เอาทูนะครับทีวีนะต้องการซับไทยคนไทยจะแห่ชมเกมฮวาซองกันเยอะมากนะครับใช้ชีวิตอย่างมีความสุขในเกาหลีโดยไม่มีอาการบาดเจ็บใดๆนะครับเป็นแฟนกันมานานแล้วอันนี้ เขาบอกว่าคนไทยเราก็จะมีความต้องการเพิ่มขึ้นนะครับในการดูเกมของ IBK เอาตอนนั่นเองแล้วก็ แฟนๆของ IBK เนี่ยก็จะมีความสุขเป็นอย่างมากนะครับที่ได้เห็น ทีมของตัวเองนะมีพรพรรณอยู่ในทีมนั่นเองนะความคิดเห็นถัดไปนะครับ ภาษาไทยของผมพัฒนาขึ้นแน่นอนนะตั้งแต่มีผู้เล่นของไทยเข้ามานะครับผมเป็นแฟนวอลเลย์บอลไทยจริงๆนะ เลยหวังว่าจะได้ดูวีลีกเยอะๆฮ่าๆนะ ความคิดเห็นถัดไปนะครับ เนื่องจากมีพรพุนนะอยู่ในที่นั่นนะทีมงานจึงรู้สึกเต็มและปลอดภัยนะในเรื่องของมุมที่ชนะหมายถึงการเพิ่มเปอร์เซ็นต์นะโอกาสที่จะชนะคู่ต่อสู้เนี่ยถ้ามีพรพรรณอยู่ด้วยนะก็จะมีเปอร์เซ็นต์ที่สูงมากๆนั่นเองนะครับอันนี้เป็นความคิดเห็นของแฟนๆกีฬาวอลเลย์บอลนะความคิดเห็นถัดไปนะ ฉันเป็นแฟนนะครับของแฟนคนอื่นนะฮะแต่ฉันอยากจะรู้เกี่ยวกับเกมนี้จริงๆนะเลือกอเบอร์คลายนะอันดับหนึ่งจากพรพุนนะตัวเซตที่ได้รับการพิสูจน์มาแล้วฉันรอดูว่าเขาจะเล่นยังไงนะฮะ แฟนๆก็อดใจรอไม่ไหวแล้วครับที่จะเห็น ตัวทีมชาติเกาหลีใต้เนี่ยได้เล่นกับตัวเซตจากทีมชาติไทยของเรานะครับ ความคิดเห็นถัดไปนะครับ ยิ้มสยามปรากฏแล้วที่เกาหลีนะครับยินดีด้วยนะครับความรักนะครับจากเกาหลีนะครับเราคือมิตรประเทศที่ดีต่อกันตั้งแต่สมัยสงครามเกาหลีที่ทหารไทยเนี่ยได้ไปร่วมรบสงครามที่เกาหลีนะครับ ความคิดเห็นถัดไปนะครับว้าวในที่สุดฉันก็ได้รับโทรศัพท์แล้วขอบคุณผู้จัดการวิดีโอนะครับ ความคิดเห็นถัดไปนะครับฉันดีใจมากที่เป็นผู้กำกับนะครับคิมโซซอนจริงๆนะครับโค้ชโฮซอนนะครับ ใช้เวลาในต่างประเทศเป็นจำนวนมากนะครับเมื่อเขายังเป็นผู้เล่นดังนั้นเขาจึงรู้เรื่องนี้ดีกว่าสิ่งอื่นใดนะฮะในการ เลือกดราฟเข้าทีมนั่นเองนะครับก็คือเลือกพรพรรณนะครับ ความคิดเห็นถัดไปนะครับยินดีต้อนรับสู่ทีมงานของเรานะครับพรพุน นะอันนี้คือแฟนๆเกาหลีนะน่ารักนะภาษาเกาหลีนั่นเองนะฮะ ความคิดเห็นถัดไปนะฮะพี่โฮซอนตอนนี้รอยยิ้มของพ่อผมยังคงปรากฏออกมานะต่อไป ฉันจะรักคุณมากเท่าที่คุณจะเป็นผู้กำหนดเขาเก่งเรื่องการโยนเหมือนกัน ความคิดเห็นถัดไปนะครับ IBK คุณจะได้แฟนชาวไทยนะ ความคิดเห็นถัดไปนะครับ ผู้เล่นนะฮะคนนี้นะฮะที่เป็นผู้เล่นของไทยในด้านหนึ่งนะครับในการแข่งขันระดับนานาชาติครั้งล่าสุดทีมของเราสร้างความอับอายให้กับประเทศนะฮะฉันไม่สามารถลบความทรงจำที่จะพ่ายแพ้ติดต่อกันได้นะอันนี้เขาพูดถึงฟอร์มนะครับทีมชาติเกาหลีใต้นะครับ ความคิดเห็นถัดไปนะครับ ปัญหาใหญ่ที่สุดในซีซั่นนี้ก็คือพรพุนนะ ยินดีต้อนรับอันนี้น่าจะหมายถึงว่าในการแก้ปัญหานะครับ ในการเข้าทำหรือการทำแต้มเนี่ยพรพรรณนะครับน่าจะเป็นคนที่สร้างสรรค์เกมแล้วก็สามารถทำแต้มแล้วก็ไปสู่ชัยชนะ ในเกมนั้นๆได้นะอันนี้เขาน่าจะหมายถึงอย่างนั้นนะครับ ความคิดเห็นถัดไปนะ คุณต้องอารมณ์เสียมากๆนะครับเพราะคุณมาที่ดินแดนรกร้างของวอลเลย์บอล แต่โปรดสอนฉันมากเมื่อคุณอยู่ในเกาหลีนะ อันนี้อยู่ที่ตัวผู้เล่นนะที่เขาจะซึมซับนะครับ การเล่นต่างๆของตัวเซตของทีมชาติไทยนั่นเอง นะครับ เพื่อที่จะเอาไปพัฒนาฟอร์มการเล่นนะครับโดยรวมของทีมชาติเกาหลีในอนาคตนะครับความคิดเห็นถัดไปนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่วีลีกนะครับของเกาหลีของพรพุนนะฮะเดาว่าผู้เล่น เอา IBK นะครับจะรู้เรื่องฟิวชั่นก็ต่อเมื่อการเปิดฝานะครับหลังเปิดฤดูกาลเท่านั้นอันนี้ก็คือการแปลโดยตรงจาก Google นะ ความคิดเห็นถัดไปนะครับ ฉันไม่กังวลเกี่ยวกับทักษะหรือความเป็นมิตรกับผู้เล่นนะแต่ฉันกังวลเกี่ยวกับความไม่ลงรอยกับโค้ชนะ ความคิดเห็นถัดไปนะครับ ในที่สุดเขาก็มาถึงแล้วนะครับเซตสตาร์และกัปตันทีมชาติไทยนะครับ ความคิดเห็นถัดไปนะครับคิมฮยายองนะครับฉันหวังว่าในอีก1ปีข้างหน้านะครับทักษะของคุณจะเทียบได้กับทักษะของพรพุนนะ ความคิดเห็นถัดไปนะครับ วอลเลย์บอลนะครับเป็นเกมเซตเตอร์แล้วก็มันจะแสดงถึงระดับการเซต ของเซตเตอร์ของประเทศเราอย่างชัดเจนนะครับอันนี้เขาเปรียบเทียบว่าเมื่อพรพรรณเข้ามาอยู่ในทีม IBK Altos แล้วเนี่ย การเซตของพรพรรณเนี่ยมันจะมีผลนะฮะ แล้วก็เป็นการเปรียบเทียบระหว่างตัวเซตของทีมอื่นได้ด้วยนะครับว่าสถิติต่างๆเนี่ย มันจะมีส่วนไหมว่าผู้เล่นเกาหลีใต้ทั้งหมดเนี่ย พรพรรณเนี่ยจะส่งผลต่อผู้เล่นเกาหลีใต้มากน้อยเพียงใดนะครับ ความคิดเห็นถัดไปนะครับร่างกายส่วนร่างของเธอนะครับมีความแข็งแรงมากๆนะครับดูมีกล้ามเนื้อมากกว่า ผู้เล่นของเกาหลีนะครับผมสังเกตว่าผู้เล่นไทยเนี่ยขาใหญ่กันทุกคนนะครับเพราะว่าออกกำลังกายหนักนะฮะ ประมาณนี้นะครับ ความคิดเห็นไปนะครับยินดีต้อนรับนะขอให้สุขภาพที่ดีแล้วก็มีความสุขในเกาหลีนะครับ ความคิดเห็นถัดไปนะครับ ผู้เล่นของชาวไทยนะครับจะมาสนามวอลเลย์บอลกันเป็นจำนวนมากอันนี้หมายถึงว่า แฟนๆครับ ชาวไทยนะครับจะมาสนามเพื่อมาเชียร์ ทีมสโมสร IBK Altos นะครับมากขึ้นนะครับ ความคิดเห็นไปนะครับแทนที่จะไปยุโรปนะครับกลับไปเกาหลีนะคุณตัดสินใจได้ดีมากนะอันนี้คือความคิดเห็นของชาวเกาหลีนะที่เขาดีใจนะครับ ความคิดเห็นไปนะครับโปรดแจ้งให้เราทราบนะว่าการส่งสวนดอกไม้นะไปยังดาวอังคารและจังหวัดขยองก็จะเป็นอย่างไรนะครับ ความคิดเห็นไปนะครับผมทำอะไรบางอย่างเกี่ยวกับจำนวนวิวแต่ฝรั่งกลับเข้ามาดูนะครับอันนี้มันจะมีความคิดเห็นของต่างชาตินะ ที่เป็น เขาเรียกว่าแฟนๆของพรพรรณนั่นเองนะฮะ ซึ่งเป็นช่องนะครับของสโมสร IBK Altos นะฮะแต่ก็มีแฟนๆชาวไทยนะครับก็มาร่วมแสดงความคิดเห็นเป็นอย่างมากนะฮะแต่ผมก็รวบรวมนะครับความคิดเห็นของชาวเกาหลีนะฮะมาให้ท่านผู้ชมได้รับฟังนะครับ ความคิดเห็นถัดไปนะครับ ตัวเส้นระดับ AAA นะครับมาแล้วที่นี่คนที่กัดฟันแล้วก็ทำทุกอย่างนะครับยังคงอยู่ และผู้ที่ถูกคัดออกคือปี 2024 นะคุณจะตกงานระหว่างฤดูกาลเอาชนะมันให้ได้นะครับฮายองคิมนะครับแล้วก็ซูอารีนะครับ บูคิมยุนนะฮะ ความคิดเห็นถัดไปนะครับกัปตันผู้นะสุดยอดนะครับรอติดตามชมนะความคิดเห็นถัดไปนะครับ การแนะนำการเข้าทำของพรพรรณนะตัวเซตของคนไทยแล้วก็ต้องเซตแล้วก็ยิ้มไปด้วยนั่นคือสิ่งที่มีนะครับสำหรับนักกีฬาไทยแสดงให้เห็นถึงความสนุกสนานจะทำให้การเล่นหรือการแข่งขันของนักกีฬาเนี่ยดีขึ้นนะอันนี้คือสไตล์ไทยๆนะถึงแม้จะ ยิ้มแย้มแจ่มใสนะเพื่อเป็นการเล่นที่ไม่คลายเครียดแล้วก็ไม่กดดันนะจะทำให้ผลงานออกมาได้ดีนะครับ ความคิดเห็นไปนะครับ นั่นคือชินยอนคยองใช่ไหมนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับ ยอนคยองไม่ว่าเขาจะเป็นผู้เล่นต่างชาติกี่คนนะเขามีอายุมากกว่าคุณ ฉันคิดว่ามันไม่ถูกที่จะพูดว่าเลือกเขา ฉันไม่อยากจะเรียกเธอว่าพี่สาว ฉันไม่อยากจะเรียกเธอว่าผู้เล่นคนนั้น แต่ฉันไม่คิดว่าจะเลือกปฏิบัติกับเธอได้หรอกนะครับ แม้ว่าเธอจะอยู่ในกล้อง เธอก็ไม่สามารถที่จะลังเลที่จะใช้สิ่งนั้น แม้ว่าเธอจะอยู่ในกล้อง ฉันก็เดาได้ว่าเธอเป็นอย่างไร โดยไม่ต้องมองเธอเลยนะครับ มันน่าผิดหวังมากนะครับ ยอนคยุง ดูพรพรรณนะครับ เซตนะครับ ถึงแม้ แต่ในระหว่างการสัมภาษณ์เธอก็ยังพูดถึงพโยซึงจูนะฮะอันนี้ก็คือตัวผู้เล่นหัวเสาของเกาหลีใต้นะฮะซึ่งจะได้มาอยู่ในทีมเดียวกันกับพรพรรณนะครับ นาโอนินะครับแสดงออกว่าเป็นน้องสาวแล้วก็ผู้เล่นนะครับ คุณพโยปุนนะครับมีอายุมากกว่า 1 ปีนะครับแต่พรคุณนะครับของพโยซึงจูก็เหมาะแก่การเล่นนะฮะ1ปีเช่นเดียวกันนะครับ อันนี้ก็คืออาจจะแปลวกวนวกไปวกมานะครับแต่ว่าเนื้อหานะครับเขาบอกว่าพรพรรณเนี่ยจะได้เซตให้กับหัวเสานะครับของทีมเกาหลีใต้นะครับ ก็คือพโยซึงจูนั่นเองนะฮะความคิดเห็นไปนะครับ ฉันได้ยินมาว่าฉันไม่สามารถลดน้ำหนักได้นะครับ เนื่องจากปัญหาเกี่ยวกับต่อมไทรอยด์นะครับ ฉันเคยผอมมาช่วยมาเชียร์ด้วยกันครับ ความคิดเห็นนี้เขาอาจจะทราบว่าพรพรรณเนี่ยเคยป่วยด้วยปัญหาไทรอยด์อาจจะมีปัญหาที่เหนื่อยง่ายนะ แต่ว่าทีมพรพรรณเนี่ยเขาพิสูจน์ให้เห็นว่าเขาสามารถที่จะยืนระยะยาวได้นะครับถึง 5 เซตกันเลยทีเดียวนะครับ ความคิดเห็นถัดไปนะครับ คิมฮีจินนะฮะตื่นเต้นแล้วก็น่ารักมากนะครับ ฉันก็ตั้งหน้าตั้งตารอผู้เล่นของบริสนีย์อย่างพรพุนนะครับเหมือนกับทุกคนเนี่ยรักษาสุขภาพให้แข็งแรงแล้วก็มีความสุขในการเล่นวอลเลย์บอลนะครับ เล่นวอลเลย์บอลกันยาวๆ ไปจนถึงฤดูใบไม้ผลิหน้านะฮะแล้วก็ส่งรูปหัวใจนะครับมานะครับสำหรับผมก็รวบรวมนะครับความคิดเห็นนะครับก็มาได้ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังครับ ขอบคุณครับ